เปิดแล้ว Sleep Home Factory Outlet ศูนย์รวมที่นอนและโซฟาขนาดใหญ่ที่สุดของเมืองไทย มีสินค้าให้เลือกกว่าพันรายการ บนพื้นที่กว่า สองพันห้าร้อย ตารางเมตร ใหญ่ที่สุดมีให้เลือกมากที่สุด คุ้มครบจบ เหมือนยกโรงงานมาไว้ที่นี่เลยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Sleep Home Factory Outlet ค่ะ บอกเลยที่เห็นอยู่ด้านหลังนะ ร้านใหญ่มากและมีสินค้าให้เราเลือกกว่า สองพัน รายการ ลดสูงสุดกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่าด้านในเนี่ยเขามีอะไรกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ คนเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าสินค้าที่นี่เนี่ยเขาลดล้างสต็อก เหมือนยกโรงงานมาไว้ที่นี่เลย และที่สำคัญสินค้ามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะคะโซนนี้เป็นโซนเครื่องนอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมอนหนุนหมอนข้างผ้าห่มผ้านวมผ้าปูที่นอนแผ่นรองนอนหรือว่า topper เนี่ยก็มีครบมากๆ แต่ไฮไลท์เลยก็คือตัวนี้เลยค่ะ หมอนยางพาราแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดพิเศษเหลือเพียง สองร้อยห้าสิบเก้า บาท จากปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มมากๆเลยนะคะ ตัวนี้มีจำนวนจำกัดด้วย และให้สิทธิ์ลูกค้าเพียงแค่ท่านละ สองใบเท่านั้น โปรนี้มีถึงแค่สิ้นเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ ดังนั้นรีบมาจัดกันด่วนเลยค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนที่นอนพร้อมเตียงค่ะ ที่มีให้เลือกทั้งหลากหลายแบบและหลากหลายขนาดเลย หรือว่าใครจะเป็นเซ็ตโปรโมชั่นสุดคุ้ม ก็ตอบโจทย์ทุกๆครอบครัวอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นที่นอนแบบนุ่ม หรือว่าที่นอนแบบแน่น ก็มีแบบให้เลือกแบบครบๆเลยค่ะ ส่วนถ้าเกิดใครอยากได้ feel นอนนุ่มๆ เหมือนนอนโรงแรม ห้า ดาว ก็จัดไปเลยค่ะที่นอน Pocket Spring ตัวนี้จะได้ความนุ่มแบบไม่สะเทือนคนข้างๆแน่นอนค่ะ และสำหรับใครที่มีอาการปวดหลังนะคะ ก็จัดไปได้เลยค่ะ กับที่นอนเพื่อสุขภาพยางพาราไมโครลาเทค อันนี้ได้ความหลับสบายไม่ปวดหลังอีกแน่นอน โซนนี้จะเป็นโซนโซฟาค่ะ มีให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายฟังก์ชันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโซฟา L shape อันนี้เป็นแบบขนาดใหญ่ฟังก์ชันเยอะ หรือว่าโซฟา recliner ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบสะดวกสบายสามารถปรับไฟฟ้าได้ หรือ sofa bed อันนี้เป็นแบบปรับนอนได้เลย ทั้งแบบ สอง ที่นั่ง สาม ที่นั่งเราก็มีให้เลือกแบบครบๆ ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สามารถมาเลือกกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้าสักครู่นะคะ วันนี้คุณลูกค้ารู้จัก Sleep Home ได้ยังไงคะ
อ๋อพอดีพี่ขับรถผ่านนะคะถนนเส้นพระรามสองเนาะพอดีเห็นว่ามีร้านเฟอร์นิเจอร์ร้านใหญ่มากแล้ว
ตามแบบ search Google Map เลยค่ะ ก็มาถึงที่นี่เลย
อ่าแล้วเราก็มีที่จอดรถอะไรเรียบร้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้คุณลูกค้ารู้จัก Sleep Home กันได้ยังไงคะ
อ๋อดูมาจากทางเพจอะค่ะก็เลยตามตามมาเห็นว่ามันใกล้บ้านด้วย
เดินทางมาแป๊บเดียวแล้วก็มาที่นี่เลย
ใช่ค่ะมาจากเส้นพระรามสองค่ะก็เลยตรงมานี่เลย
โอ้แปลว่าง่ายๆ สะดวกสบายเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
สินค้าของเรามั่นใจด้วยคุณภาพมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ส่งตรงจากโรงงานผู้ผลิตเกรดสินค้าส่งออกเลยนะคะ และสำหรับใครที่สนใจสินค้าแล้วอยากได้โปรโมชั่นเด็ดๆ หรือรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูกันได้ที่เพจ Sleep Home Factory Outlet ได้เลยค่ะ มีให้เลือกแบบหลากหลาย และบอกเลยว่าสินค้าของเราจ่ายเงินได้สะดวก ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบ เดือน มีบริการจัดส่งฟรีและติดตั้ง คุ้มค่าคุ้มราคาขนาดนี้รีบมาจัดกันเยอะๆนะคะ